เขาถามมาจากประเทศอิสราเอล
เดี๋ยวว่าไง
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คุณแม่เขาภาวนา
คุณแม่เขา
คุณแม่ภาวนาลูกถามมาแทน
เออ เอาว่าอ่านขึ้นไปนี่จะเข้า
คุณคุณแม่ฝากถามมาว่า เวลาท่านนั่งสมาธิ ท่านจะเกิดขนลุกสู้บ่อยมากเป็นสภาวะใดครับและท่านยังบอกอีกว่า ท่านน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ท่านก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร คุณแม่ท่านเคยปฏิบัติมานานหลายปีแล้ว
ให้เอานี่นะเอายุตินี้แล้วกัน มันขนลุกสู้คือความปีติยินดีจากการภาวนาให้จับจุดคือการภาวนานั้นอย่าปล่อยวางเข้าใจไหม
ครับครับ
มันจะลุกไปไหนให้มันลุกเอาว่าไป
ท่านเคยปฏิบัติมานานหลายปีแล้วท่านเคยเล่าว่าท่านปฏิบัติจนตัวลอยได้
เออ
ท่านบอกว่า ลอยจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเป็นแค่นิมิตท่านบอกว่าลอยขึ้นประมาณหนึ่งศอกจนท่านตกลงมา
นั่น ว่า หนึ่งศอก
หนึ่งศอกครับ
อ่า
จนท่านตกลงมาในสภาพขาขวายังคุกเข่าอยู่เลยเกิดขึ้นเมื่อเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ่า
และท่านก็ไม่เคยทำได้อีกเลย
อืม
ท่านไม่ทราบเรื่องการปฏิบัติมากนัก ได้แต่นั่งภาวนาพุทโธกับสวดมนต์อย่างเดียว
อ่า
โดยท่านไม่มีความรู้มากนักในเรื่องการปฏิบัติ ขอรบกวนขอคำแนะนำจากหลวงตาด้วยครับ
ให้ ไม่ภาวนาพุทโธให้จิตก่อนนั่งนะ การตัวลงตัวลอยมันเป็นเรื่องความปีติปีติมีหลายประเภทแบบตัวลอยก็มีก็มีอันนี้มันก็มีอยู่แล้วเป็นกิ่งก้านของการภาวนาของเราเราอย่าปล่อยหลัก อันนี้เป็นอาการมันมีเกิดได้ระงับไปได้หายไปได้อันนี้ส่วนจิตที่รับการอบรมด้วยดีนั้นความสงบร่มเย็นนี่จะไม่หายจะหนาแน่นขึ้นภายในใจสิ่งเหล่านี้เป็นอาการภายนอกเข้าใจเหรอ
ครับ
ไม่ให้เป็นอารมณ์กับมันนักมันเป็นอะไรก็ช่างมันแต่อย่าลืมพุทโธภายในใจถือหลักพุทโธไว้ให้ดีเข้าใจไหม เข้าใจยัง
ไม่ไม่บอกเขาถ้าเขาลอยอีกทำไงฮะถ้าเขาพุทโธพุทโธไปแล้วตัวลอยอีกให้ทำไงเปล่าครับ
เหรอ มันจะขึ้นภาคจรวดให้มันไปหลวงตาบัวจะจับหางดึงลงมาเอาเข้าใจไหมไปให้มันไปเจอว่าหลวงตาบัวจะจับหางมันดึงลงมาก็ลูกศิษย์หลวงตาบัวมันเก่งกว่าครูไปไหนว่าว่า เข้าใจเอาว่า
อันนี้คนที่สองครับ
อ่า
ลูกรู้รู้สึกเป็นอาการจิตว่างสงบ เมื่อมือเมื่อมีเรื่องราวยุ่งเหยิงเรื่องราวเข้ามาก่อกวนแม้จะเป็นเรื่องดีน่ายินดีอะไรก็ตามค่ะจิตมันดูนิ่งสงบของมันเพราะลูกบังคับไม่ให้เผลอสติ
เออ
กับคำบริกรรมตามที่หลวงตาสอน
อ่า
มันเหมือนเป็นธรรมะท่านเตือนนะคะเผลอมันเป็นเหมือนธรรมะท่านเตือนนะคะ
ฮะ อ่า
เผลอแวบหนึ่งเมื่อไหร่เหมือนธรรมะท่านมาดึงเอาสติกับคำบริกรรมกลับคืนมา
อืม
พอเวลามีเรื่องราวอะไรเข้ามาสัมผัสใจ ก็กลายเป็นเรื่องน่ารำคาญแต่ไม่ใช่เป็นอาการรำคาญหงุดหงิดแบบกิเลสที่เราโกรธคนอื่นนะคะ
อืม
มันรำคาญจะปัดเครื่องก่อกวนจิตออกค่ะ
เออเข้าใจเข้าใจ
ทีนี้ลูกก็กำลังเริ่มเข้าปัญญาพิจารณาไปทีละขั้น เพราะลูกแน่ใจว่าเป็นอำนาจของการรักษาสติกับคำบริกรรม พยายามสุดฤทธิ์ที่จะไม่ให้เผลอจิตก็เลยสงบนิ่งเย็นขึ้นมาเป็นลำดับ แต่ลูกก็กลัวหากเผลอสติเข้ามันจะดึงกลับลำบาก แต่จะพยายามเต็มที่ค่ะ
มาฟังฟังอย่ากลัวจะเผลอสติเข้ามัน มันจะดึงกลับลำบากเหรอ
ครับ
ถ้ากลัวก็อย่าเผลอสติสิเข้าใจไหม เอาว่าไป ก็ไม่อยากให้เผลออยู่แล้วยิ่งกลัวจะเผลอสติก็อย่าเผลอสิว่าเอาว่าไป สติเป็นภาคเป็นฐานสำคัญมากก็บอกแล้วนี่นะ ขอให้สติเป็นพื้นฐานดีเสริมจะขึ้นจากนี้ทั้งนั้นทำทั้งหลายจะเป็นเพราะสติวางพื้นฐานไว้ดี ถ้าสติขาดแวบความเพียรขาดไปด้วยนะ นี่สติเป็นพื้นฐานสำคัญมากนักภาวนาต้องอย่าลืมแม้แต่การอะไรเกิดขึ้นถ้ามีสติแล้วยับยั้งตัวได้นะยังจับดาบก็ยังได้ยิ่งละเอียดสติยิ่งละเอียดตามกันนะว่าไป
ครับ หากเผลอสติเข้ามันจะดึงกลับลำบาก
เนี่ย
แต่จะพยายามเต็มที่ค่ะ
เออเอาจะพยายามเต็มที่เอาพยายามเต็มที่เลย
ขั้น ครับ ขั้นนี้ลูกต้องทำประการใดขอเมตตาจากหลวงตาเจ้าค่ะ
คำประการใดอีก
อ้าวก็เขาบอกกลัวมันจะเผลอแล้วดึงกลับลำบากแต่จะ
ก็บอกว่าอย่าเผลอด้วยการตั้งสติให้ดี เข้าใจไหม
เขาก็พยายามทำเต็มที่อะ
เขาให้ตั้งให้ดี
ครับ
นี่แหละกั้นเผลอมันจะเผลอเราระวังเราว่ามันก็ไม่เผลอแต่เวลาเราไม่กลัวนั่นแหละมันเผลอเข้าใจไหม เวลาเรากลัวอยู่มันไม่เผลอเลยมันเอาตอนที่เราไม่กลัวพอพอพอไม่กลัวก็คือลืมตัวแล้วจะไม่เผลอแล้วนั่นเอาไป
ก็ไม่มีอะไรก็ดีบอกว่า ถ้าถ้าเผลอจะดึงกลับลำบากได้พยายามเต็มที่
อย่าไปหาดึงให้
นะฮะ
ตั้งตุกกับพุทโธแล้วสติจะจะมาทันที
ไม่ให้เผลอนะฮะเป็นเป็นหลัก
เออไม่เผลออยู่กับคำบริกรรมนั้น
ครับ
ถึงจะมันจะยับไปไหนมันจะมาทันที
ครับ
เข้าใจเหรอ
ครับ
อืมเอา
อันนี้ชื่อเขาดีครับ
ฮะ
ชื่อชื่อที่เขาลงตอนท้ายเขาบอกเด็กเชื่อฟังหลวงตา
อืมเออก็หลวงตาก็บอกว่าเด็กอย่าดื้อให้ว่างั้นเข้าใจไหมโอ้มันก็รับไปนะดื้อ เข้าใจ
จบจบแล้วครับ
หมดแล้วเหรอ
ครับผม
หมดแล้วก็หมด
หลวงตาเจ้าค่ะ ขอวันนี้ขอบูชาธรรมหลวงตาเจ้าค่ะ
หัวเผลอไหมล่ะ
เออเบอร์บ่อย
คือมันเลยเลยจนได้มันเลยไม่กลัว มันเผลอจะวันตั้งคำมันเลยไม่กลัวเผลอ เยอะอย่างนี้แหละถ้าถามมาก็มี ถามธรรมะขั้นไหนมันจะออกรับกันทันทีเราพูดจริงๆมันเต็มอยู่ในนี้แล้วว่างอะไร เราพูดอย่างนี้ว่าเรามาพูดเล่นเหรอ ธรรมะพุทธเจ้าเลิศเลอขนาดไหนให้ปฏิบัติให้รู้นะว่างั้น พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าสาธุว่างั้นเลยไม่ทูลถามนั่นน่ะฟังที่ สันทิฏฐิโกประกาศบ้างมาแล้วในธรรมเด็ดขาดทุกขั้นของธรรมรู้ว่าสันทิฏฐิโกจะรู้เองนั่นเอง ไม่จำเป็นต้องถามทูลถามพระพุทธเจ้าถ้ายังไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าอยู่คำว่าสันทิฏฐิโกที่พระองค์ประกาศมาแล้วก็หมดความหมายไม่มีค่า อันนี้จึงว่าพอรู้เขาอ๋อทันทีเลยอ๋อทันทีเลยคือสันทิฏฐิโกประกาศขึ้นตัวเองแล้วอ๋อทันทีเลยนั่นแหละแล้วอะไรอีกอะ
ขอถามอันนี้หน่อยแบบถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่พอมันนั่งนั่งนานๆปวดนะถ้าปวดนี่เราก็ปล่อยมันปวดไปใช่ไหมคะ
แบบไหน อืม
ก็อยู่กับพุทโธตลอด
โอ้อันนี้มันรู้เองไม่มีใครกลัวตายยิ่งกว่ามนุษย์แหละเพราะว่า เวลามันจะจะมากมากโอ้ยไม่ไหวตายล้มตุ่มแล้วเข้าใจไหม อืม
แล้วเราเราจะทำยังไงว่าแบบเออปล่อยมันปวดซะ
โอ้อันนี้มันมันเป็นเป็นขั้นขั้นนะ
ใช่ไหมคะ
อืม ทีแรกเราทนได้ก็ทนไปแล้วก่อนเราทนไม่ได้จะนอนก็นอนแล้วก็เบาเอง นี่แบบหนึ่งนะถ้าแบบที่หลวงตาขึ้นเวทียังพูดแล้วนั่นเห็นไหมล่ะนั่นแบบหนึ่งต่างหาก แบบธรรมดานี่หลวงตาเคยใช้แล้วแบบหมูขึ้นเขียงเนี่ยเข้าใจ เออเวลามันเหนื่อยมากก็ล้มนอนลงเสียเอาละพอ อันนี้บอกเวลาขึ้นเวทีจริงๆนะเอานะวันนี้นั่นเห็นไหม วันนี้จะนั่งตลอดรุ่ง อะไรก็ไม่มีมาอะไรมา ทำนายได้เลยเท่านั้นเองเราเคยพูดแล้วว่ามีข้อยกเว้น ข้อเดียว ยกเว้นเราอยู่นั้นเวลานั้นเราอยู่ครูบาอาจารย์กับพระกับเณรใช่ไหมล่ะเราต้องมีข้อยกเว้นเอาไว้มันจะไปจนป่องเวลาจำเป็นขึ้นมา เว้นจากครูบาอาจารย์หรือพระเณรในวันนี้เกิดอุบัติเหตุ ฉุกเฉินในวัดเท่านั้นเราจะลุกออกไปช่วยเข้าใจไหมนอกนั้นหมดเลยไม่มีเหลือ สำหรับเราเองไม่มีเลยเอาปวดหนักออกเลยปวดเบาออกเลยตั้งแต่มันเป็นเด็กมันขี้ตักแม่มาพอแล้วนะเห็นไหมล่ะมันใส่เจ้าของเปิงๆอันนี้มันจะขี้ใส่ผ้าเจ้าของ พอออกจากขี้แล้วมันเอาไปซักไปล้างมาได้เอาไปฆ่าทิ้งเสียมันหนักศาสนานี่เห็นไหมที่นี่หมายมัดเด็ดเจ้าของหยาบไหมอย่างนี้ไม่หยาบเข้าใจไหมคือเราจะมัดเจ้าของให้เข้าสู่จุด ทำเข้าใจไหมตั้งแต่ทำพื้นฟาดถึงทำมาเลยอย่างนี้มันก็ได้อย่างนั้นจริงๆเวลามันเต็มที่แล้วโอ้ยมันเหมือนกับว่าคือความทุกข์นี่นะมันเหมือนกับไฟเปลวไฟรอบตัวของเราจนมองหาตัวไม่เห็น ไฟมันเผาเราที่เรานั่งอยู่บนหัวต่อความทุกข์เนี่ยมันเหมือนไฟรอบตัวเราอ้าวตายก็ตายไป ว่างี้เลย เรื่องที่จะให้รู้จักที่ไม่มีทาง อะไรจะตายก่อนตายหลังมันจะเผาต้องเป็นให้เห็นนะว่านู่นน่ะ ฟาดกันเลยที่นี่ก็แยกเวทนาที่อะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นทุกข์เวลามันทุกข์มากเท่าไหร่นี่จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ สติปัญญาอยู่ไม่ได้ มันทุกข์มากแล้วไล่เข้าไปถามเข้าไปเพราะมันจะมันจะบอกอันใดอันหนึ่งละเด่นกว่าเพื่อนเช่นหนังหรือเป็นทุกข์หรือกระดูกเป็นทุกข์หรือเอ็นเป็นทุกข์ถ้าว่าหนังเป็นทุกข์เวลาตาคนตายแล้วหนังยังมีอยู่เผาไฟเขาเขาว่าไงเขาไม่มีอะไรเลย ว่าเอ็นเป็นทุกข์เผาไฟเอ็นไม่จนเป็นเท่าเป็นฐานเขาไม่เห็นว่าเขาเป็นทุกข์กระดูกหรือเป็นทุกข์ถ้าว่าไปเผาไฟแล้วเขาไม่เป็นทุกข์เดี๋ยวนี้มันทุกข์อยู่กับผู้ใด ถ้าว่าหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นทุกข์คนตายแล้วมีหนังมีเนื้อสมบูรณ์เอาไปเผาไฟเขาไม่เห็นว่าไงเดี๋ยวนี้มันเป็นอยู่กับอะไรใครไปพูดไปว่าเขาเป็นทุกข์แยกโน้นแยกนี้ทุกข์มากเท่าไหร่ยิ่งหมุนอยู่ยิ่งสติปัญญามันก็วิ่งตามกันที่เดี๋ยวก็ทันกันพอทันกันแก้ก็ขาดสะบั้นไปเลยผึ่งลงก็นี่นั่นเห็นไหม ไฟที่มันกำลังไหม้แล้วทุกขเวทนาเนี่ยเหมือนจะมองไม่เห็นตัวเองมันจะเปลวไฟทั้งหมดนั้นดับเพิบลงพร้อมกันอีกสว่างจ้าเลยร่างกายหมดไปอีกนั่นเห็นไหม ที่ว่าไฟไหม้อยู่นั่นนี่อำนาจของสติปัญญาเวลาเข้าถึงฐานแล้วมันดับได้หมดในปัจจุบันนะ ดับหมดเลย มีแต่ความสว่างจ้าขึ้นอัศจรรย์โอ้โหเป็นอย่างนี้แน่วเลยนี่พอเข้าถึงที่แล้วจะกระดิกพลิกแพลงไม่ได้นะ เพราะงั้นเวลาเราจะพูด เราจะพูดได้แต่เพียงว่าสักแต่ว่าปรากฏ แต่ว่าสักแต่ว่าไม่ใช่เป็นของไม่มีราคานะคือมันเลยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสักแต่ว่าปรากฏถ้าว่าเป็นถ้าว่าอย่างนั้นนี่เราจะเป็นสองขึ้นมาจะไม่เด่นเหมือนอันนั้นเข้าใจไหมสักแต่ว่าปรากฏคือปรากฏความอัศจรรย์นั้นเองเข้าใจไหมเท่านั้นพอเคลื่อนออกมานั้นมันก็มีสองมีสามเอาทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกฟาดกันอีกที่ฟาดนี่เราจะไปเอาแบบเก่าของเรามาใช้เอานั้นมาเทียบอย่างนี้มาเทียงเรารู้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อวานหรือวันไหนก็ตามนะอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องเอาปัจจุบันอีกถามมันปัจจุบันเลยขึ้นมาปัจจุบันเป็นสดๆร้อนๆแก้ได้อีก ถ้าเราเอาอดีตที่เรารู้แล้วมาแก้ไม่ไม่เป็นท่าเป็นปริยัติไปแล้วเข้าใจหรือ นี่เราเคยมาแล้วถ้าถึงขั้นนี้มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งไอ้ขั้นหมูขึ้นเขียงมันก็ขั้นหนึ่งเข้าใจไหมขั้นนี้ไม่ไม่ไม่มีคำว่าขึ้นเขียงตายไปด้วยกันเลยที่จะ ให้ให้สมมติว่ามันล้มลงนี่ลุกขึ้นทันทีเลยเมื่อสติมีอยู่จะไม่ยอมนั่ง สัจจะความจริงนี้เหนือทุกอย่างแล้วสัจจะคือคือทำเป็นของจริง เหนือทุกอย่างแล้วไม่ไม่ยอม ไม่ไม่ยอมที่จะล้มนอนไปเลยนะถ้าสมมติว่ามันเผลอไปมันสู้มันไม่ล้มเลยพอรู้สึกตัวจะลุกขึ้นนั่งทันทีเลย นี่เรียกว่าถึงขั้นเด็ดมันหลายขั้นเข้าใจไหมล่ะ มันเป็นขั้นเป็นขั้นถึงขั้นมันจะเอาจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะก็คนคนที่ที่เคยเป็นเซ่อซ่าซ่าหมูขึ้นเขียงโดดขึ้นโดดลงมาแหละเวลามันเอาจริงๆแล้วมันไม่ยอมขึ้นเขียงมันจะฟาดเอาเสียงขึ้นหมูไปเลย <laughs> เข้าใจไหม <laughs> แต่ก่อนมีแต่หมูก็เสียงต่อไปมันฟาดจะเอาเสียงขึ้นหมูไปเลยทับหัวหมูไปเลยเข้าใจไหมมันเป็นขั้นๆนะ อย่างนี้ครับมีผู้ถามมาถามว่านี่อืม นี่เป็นคติได้ไหมที่สอนอย่างเนี้ยอืม ถอดออกมาจากนี้ทั้งนั้นยังบอกแล้ว ความรู้นี่มันครอบไปหมดก็ยังพูดแล้วจะให้ว่างอะไรเออ จะเอาเวลานี้จะเทศยังไงจะพูดยังไงคนยังไม่มีแล้วพูดจริงๆนะมันออกมาเนี่ยนะมันจะรับกันทันทีทันทีทันที นี่แหละถึงว่าทำบุญเจ้าเลิศขนาดไหนมันมีอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกทำไมจึงให้กิเลสก็มามัด จนไม่มองเห็นเนื้อเห็นตัวเนี่ยมันโง่เกินไปนะมนุษย์เราเนี่ยเอาธรรมะพุทธเจ้าไปเปิดบ้างสินะ พระพุทธเจ้าภาษาวกท่านเปิดมาเท่าไหร่พ้นถึงนิพพานมาเท่าไหร่แล้วเรานอนจมมาอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้มีมากขนาดไหนกี่กับกี่กันมาแล้วไม่อิ่มพอบ้างเหลือถามตัวเองบ้างสิพิจารณาสิเอาแล้วนะ แล้วมีอะไรอีกล่ะ เรียกว่าเอาแล้วนะเพราะว่ามีอะไรอีกวะอีกล่ะ มีอะไรอีกจะเอาอีกนั่นน่ะเออเอาละพอวันนี้พอ เวลานี้กำลังรวบรวมทองคำเงินสดอะไรจะหมุนเข้าซื้อทองคำเข้าใจไหมกองไหนกองไหนกองไหนมาเราจะคัดเข้าซื้อทองคำทองคำเป็นระดับหนึ่งเวลานี้กำลังหมุนที่ทองคำเป็นระดับหนึ่ง เงินสดได้มากได้น้อยหมุนเข้าหมุนเข้าหาทองคำนะเดี๋ยวนี้จะไม่ออกไปไหนออกออกไปอย่างนั้นแหละมันเคยออกแล้วอันไหนที่เคยช่วยเขาแล้วก็ถึงวาระที่เขามาจ่ายงวดก็ต้องให้เขาใช่ไหมไม่ใช่ไม่ให้นะให้ที่งวดที่จะเขาจะมารับนั่นให้แต่ที่เราจะเพิ่มไม่เพิ่มเป็นเรื่องของเราอยู่เราตัดไว้ตัดไว้นี่จะหมุนเงินนี้เข้าสู่นี่แหละ นี่แหละช่วยพี่น้องทั้งหลายช่วยถึงขนาดนี้ให้เห็นใจนะ ทุกอย่างสละไว้หมดเพื่อชาติไทยของเรา ข้าวนี้เราเต็มที่ของเรานี่ว่าข้าวตัวเองเอาตัวเองก็บอกว่าตายเลยเข้าใจไหม ไม่มีสองละเราเอาเราเองนี่ตายเลยถึงจะดูว่าทุกเวทนาโหมขึ้นจนจะมองไม่เห็นตัวเนี่ยเท่ากับไฟ มันยังฟาดนี่ก็ดับลงไปได้ทั้งไฟทั้งฟืนหายไปด้วยกันเลย ท่านอย่างนั้นมันก็เห็นได้นี่แหละธรรมะอัศจรรย์อยู่ในใจนะเออมาอยู่ที่ไหนนะ ความเลวร้ายก็อยู่ที่ใจ ของอัศจรรย์ก็อยู่ที่ใจฟื้นขึ้นมาใช้เถอะใช้เพื่อตัวเรามันทุกข์ขนาดไหนทุกข์เพื่อเรา ในหลุดพ้นจากทุกข์กันนี้ไปได้จะเป็นอะไรไปว่างั้นนะ เออเอาละเนื้อมา อ๋อ ไม่ว่า เราผู้พูดเลยจะตายผู้ฟังมันหูจะหรือมันไปไหนก็ไม่รู้ละ ผู้เทศเลยจะตาย